สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสุจะมาคุยเรื่องช่อดอกไม้ตัวนะคะ พอดีช่อดอกไม้พอดีเสื้อซับคุณสุสีขาวไซส์กลางคือไซส์39 40หมดนะคะ หมด ตัดแล้วแต่ยังไม่เย็บน่าจะเย็บวันจันทร์อังคารนะอาทิตย์หน้าน่าจะมานะคะ ก็ไม่เป็นไรก็รอนะรอไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไซส์44 44ก็จะ ใหญ่ไปหลวมไปนะคะ ก็เลยต้องรอซับก่อนนะคะ เนาะ ตัวนี้ก็ แขนสองชั้นนะคะ ก็จะ ก็ทำ ถักเสาสองเสานะคะเสาสองเสาขึ้นมาต่อกันก่อนเพื่อให้มันเกินกันแล้วก็ค่อยทำดอกดอกเดียวนะคะ เพื่อนๆคุณสุพูดบ่อยแล้วเนาะนะก็ ใช้บ่อยๆนะคะ ก็วิ่งโซ่ก่อนนะคะ วิ่งโซ่ห้าสักสองรอบเพื่อให้มันแยกระหว่างจีบนะคะ เนาะ แล้วก็ คอก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นโซ่ห้าแล้วก็มาโซ่สามแล้วโซ่สองแล้วก็มาเจ็บนะคะ ก็จะพอดีนะคะ ส่วน ตัวนี้ลงมานะคะ ตัวนี้ลงมา ถ้าเราต้องการให้มันได้20 23นะคะ หลังจากเราเชื่อมรักแร้แล้วเราทำประมาณ1 2 3 4 5 6 6ดอกนะคะ6ดอกแล้วก็ช่อสุดท้ายเราก็ทำ5สลับ4นะคะ หรือทำ5 5หรือทำ4 4 5อะไรอย่างเงี้ย สลับกันไปหรือทำ5เลยนะคะ อันนี้5 5นี่4อันนี้5นะคะ ก็สลับกันไปเพื่อให้มันเป็นสเคิร์ฟขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ มาวิ่งโซ่ห้าแล้วเราก็เจ็บดอกเลยนะคะ เจ็บให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไร เพราะว่า ช่อดอกไม้เขาก็สวยอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้อก40นะคะ39 40ใส่ได้แล้วก็แขนประมาณ17นะคะ แขนสองชั้น17นะคะ ก็เมื่อกี้คุณสุใส่หุ่นตัวอก4 40 40ฝ่าคือหุ่นเขาหน้าอกใหญ่ก็เลยทำให้ดันขึ้นเนาะแขนเขาไม่สวยนะคุณสุก็เลย เอามาเปลี่ยนใส่หุ่นตัว35เลยนะคะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอซับในเพราะพอเราใส่ซับในสีขาวก็จะดูสวยขึ้นวันนี้คุณสุก็ใส่กับผ้าถุงสีม่วงม่านทิพย์นะคะ ก็นางออกมาคือขาวกับม่วงนางออกมาก็สวยอยู่แล้วนะ เวลาเสื้อถักเราใส่กับสีม่วงสวยอยู่แล้ว ม่วงขาวดำก็ได้แล้วม่วงหรือม่วงขาวก็ได้ หรือน้ำเงินขาวก็ได้ พูดถึงสีขาวก็ใส่ได้กับหลายสีแล้วม่วงแดงขาวแดงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ออกมาก็จะดูสวยนะคะ สวยในสไตล์ของนางนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวไงคุณสุก็จะลงเพจให้เพื่อนๆชมนะคะ ตัวนี้คือสุถักบ่อยแล้วก็ไม่อยากพูดเยอะนะคะ แต่พูดเยอะก็นะ เดี๋ยวสุ ใส่ผิดทาง เดี๋ยวกลับทาง ใส่ผิดทางนะคะใส่เสื้อผิดทางถึงว่าทำไมมันสวยน้อยหน่อยแต่ก็ช่างค่ะเพราะว่าเราทำแขนแล้วนะคะพอทำแขนแล้วก็ผิดทางก็ เอาตามนี้แล้วกันนะคะโอเคค่ะธรรมรักษาเนาะ